เอาขายของไปแล้วหนึ่งขายของไปแล้วหนึ่งอ่ะมาออกสักสองสามท่าพอไม่ต้องเยอะ มาท่าแรกเลยเอาท่าง่ายๆไม่ต้องเอาท่ายากนะคะเราออกกำลังกายไปแล้วไม่ต้องเน้นยากเราเน้นง่ายไปหลังท่านี้ เปิดอกให้กว้างๆกางแขนออกนะคะกางแขนออกท่านี้ก็บริหารกระชับต้นแขนหัวไหล่เวลาที่เราเปิด อย่างเงี้ยมันได้สะบักได้ล่างได้หัวไหล่ด้วยค่ะ ปึ๊บเนี่ย การอย่าอย่าสบายเกินไปนะให้มันรู้สึกว่ามีอะไรเน้นโน้มถ่วงที่มือหนักๆหน่อยได้นะคะเนี่ยเปิดเนี่ยมา สิบครั้งพอ สองรอบเนาะ อ่ะเท่าที่ไหวนะคะอย่าลืมยืนเกร็งหน้าท้องร่วมไปด้วยแต่เวลาไม่เกร็งก็จะพองๆหน่อยเกร็งฮึบนานเห็นบอกมันก็จะดูฟิตเพียวลงไปเลยนะคะหนึ่งสองสามนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดบีบสะบัดเข้าไปเก้าและสิบอ่ะมุมนี้นะขออนุญาตหันหลังไม่โป๊นะสาวเช็คเรียบร้อยแล้วหนึ่งสองสามหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าและสิบอ่ะให้ดูสองมุมเลยนะคะ ออกกำลังกายด้วยท่านี้ ยืนธรรมดาแต่ว่าได้หน้าท้องด้วย ได้กำเนิดต้นแขนหลังหัวไหล่ของเราด้วยโดนสะบักด้วยนะคะบีบเบาๆฮึบฮึบฮึบอ่ะท่านี้สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องน้ำหนักตัวเยอะไม่ชอบออกกำลังกายแบบท่าที่ต้องย่อตัวยกเข่าแทงเข่านี่คือน้ำหนักตัวมันเยอะไม่ได้ไงสูงวัยหรือบางคนมีปัญหาที่หัวเข่าเนี่ยค่ะยืนออกกำลังกายสบายๆแค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะคะได้เหงื่อเหมือนกัน ค่อยกับเมื่อย <laughs> มาเมื่อกี้กลาง กลางแล้วตัวนี้บิดมั่งกางขาออกเสมอหัวไหล่กำลังสวยเพื่อการ balancing เพื่อการทรงตัวที่สมบูรณ์ที่สมดุลที่สุดสาวว่ายืนกางขาดีที่สุดนะคะสองมือยื่นไปข้างหน้าแล้วประกบกันไว้แบบนี้ค่ะจะประกบกันไว้เฉยๆอย่างนี้ก็ได้จะประกบกันไว้แบบนี้ประสานกันไว้แบบนี้ก็ได้ยืดไปตึงๆตรงๆแล้วบิดไปด้านซ้ายหนึ่งครั้งกลับเข้าที่บิดไปด้านขวาหนึ่งครั้งกลับเข้าที่แบบนี้นะว่าเป็นหนึ่งครั้งเราจะมาทำท่านี้กันที่สิบครั้งสองรอบค่ะเกร็งหน้าท้องร่วมไปด้วยตลอดเวลานะคะพร้อมนะพร้อมเกร็งนะหนึ่งสองสามฮึบนะคะเกร็งไว้หายใจด้วย ซ้าย ขวานับหนึ่งซ้ายขวานับสองกลับมาตรงกลางก่อนนะคะไม่ต้องเหวี่ยงตัวเร็วจนเกินไประวัง เอวเคล็ดเอวยอกนะคะสาม สี่ ฮึบ ห้า ฮึบ หก ฮึบ เจ็ด ฮึบ แปด ฮึบ เก้า และ สิบอ่ะพอประมาณนะคะนี่คือรอบที่หนึ่งของเราค่ะ ยังอยู่ในช่วงบนแล้วก็ได้หน้าท้องนะคะช่วงบนบวกหน้าท้องนะขายืนอย่างเดียวไปก่อนตอนนี้นะคะเราเน้นเบาๆวันนี้อาจจะไม่แน่ใจว่าจะลงไปถึงขาไหมนะไปเรื่อยๆก่อน รอบที่สองค่ะสิบครั้ง ตอนนี้เหงื่อไหลแล้วค่ะ เหงื่อไหลที่หลังลงมาแล้ว นับหนึ่ง นับสอง มันเมื่อยจากพูดหรือเมื่อยจากการออกกำลังกายสาม สี่ ห้า หกสวัสดีทุกทุกท่านด้วยนะคะสาวอาจจะอ่านไม่ออกไม่เห็นนะตอนนี้ตามันไม่ถึงนะคะเจ็ด แปด เก้าและสุดท้ายค่ะเลือกสิบ สังเกตนะว่าสาวจะบิดแค่ช่วงเนี้ยขึ้นมา สะโพกล็อกไว้กับที่นะคะฮึบเกร็งหน้าท้องไว้แล้วก็บิดแค่เนี้ย บิดแค่เนี้ย บิดแค่นี้เขาสิบไปแบบ เขาสิบเอียวตูโบเตียวขาไปนั้นนะคะเอาไว้ การทรงตัวของคุณแน่นๆนะคะกล้ามเนื้อหน้าท้องของคุณแน่นๆสะโพกคุณแน่นๆนะแล้วค่อยบิดขาได้อันนี้เป็นอีกท่าหนึ่งไปเลยนะมันจะได้สะโพกไปด้วยได้กล้ามเนื้อต้นขาไปด้วย แต่สาวไม่อยากให้ทำพร้อมกันทีเดียวแล้วเดี๋ยวเราหลงแล้วมันอาจจะพลาดบิดตัวแรงเกินไปเดี๋ยวบาดเจ็บได้นะคะจีบปลายเท้าบางทีถ้าเจ็บไม่ดีก็เจ็บนะคะต้องระวังนิดนึงนะยืนธรรมดาธรรมดาก็พอแล้วหรือถ้าเกิดว่าถ้าใครไหวท่าเมื่อกี้ ก็ทำยกเข่าไปด้วยแทงเข่าไปด้วยในแนวทะแยง ภาพอย่างเงี้ย ภาพเป็นนี้จะทำทีละข้างก็ได้หรือว่าซ้าย ขวา ซ้ายขวานับหนึ่งนับสองนี้ไปก็ได้ค่ะจะได้ต้นขาจะได้หน้าท้องล่างไปด้วยได้เยอะกว่าเดิมด้วยแต่นั่นหมายถึงว่าคุณต้องมีกล้ามเนื้อต้นขาที่แข็งแรงเพื่อที่จะยกข้างหนึ่งไขว้ข้างหนึ่งไขว้ได้นะ บางคนที่มีปัญหาเรื่องหัวเข่าน้ำหนักตัวเยอะจะสามารถไม่สามารถทำได้เพราะฉะนั้น เรามาเอาใจคนที่ น้ำหนักตัวเยอะ แล้วก็ไม่สามารถออกกำลังกายท่าพวกยกพวกย่อได้ด้วยท่าเบาๆกันก่อนสำหรับวันนี้เนาะมาต่อไป ท่าที่สาม พอจะย่อได้อยู่นะไม่ย่อลึกเราย่อแค่ half squat ย่อแค่นี้ ย่อแค่นี้เราก็ได้กล้ามเนื้อต้นขาแล้วเอาแค่นี้พอเอาแค่นี้พอใครย่อไม่ไหวจริงๆก็ไม่ต้องย่อนะคะ สาวแนะนำนะขยับมานิดนึงย่อแค่นี้พอเกร็งหน้าท้องไว้แน่นๆนะคะรู้ไหมว่าสาวจะทำท่าอะไรเป็นอีกหนึ่งท่าที่สาวทำบ่อยมากก็คือท่า fly back ท่านี้นะคะคล้ายๆที่เรายืนทำเมื่อกี้แต่เมื่อกี้เรายืนตรงๆที่นี้เราจะย่อไปด้วย ย่อลงขาชิดกันไว้กอดกันไว้ดีๆนะคะเข่าไม่เลยปลายนิ้วเท้านะคะดันก้นไปหลังๆเยอะๆเกร็งหน้าท้องไว้สองแขนยื่นมาข้างหน้าแบบนี้ค่ะ แล้วดึงขึ้นไปข้างหลัง เหมือนเราจะบินนับหนึ่งนับสอง นับสามนับสี่นับห้านับหกนับเจ็ดนับแปดนับเก้านับสิบบอกได้เลยว่า feel ต่างกับท่าที่หนึ่งเลยค่ะ แต่ส่วนที่ได้เพิ่มมาก็คือหน้าขาแต่ที่ได้ข้างบนก็จะเป็นหลังหัวไหล่แล้วก็สะบักเหมือนเดิมรอบที่สองสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าและสิบ ถ้าย่อไว้ย่อแค่นี้พอแล้วก็ลุกขึ้นค่ะว้าว บอกได้เลยหมอปลาพูดพูดแล้ว เหมือนกันนะเหนื่อยเหมือนกันนะไม่ใช่เล่นนะคะเอาจริงนะ <laughs> ทำจริงนะ อ่ะต่อไปอ่ะถ้าพอจะได้ น้ำหนักตัวเยอะก็ทำได้ท่านี้ มีปัญหาเข่าก็ทำได้ท่านี้เพราะเราจะพากันแค่ก้าวไปด้านข้างแบบนี้นะคะก้าวไปด้านข้างแบบนี้ ก้าวไปด้านข้างแบบนี้สเต็ปเท้าไปด้านซ้ายที กลับเข้าชิดเข้าที่สเต็ปด้านขวา เดี๋ยวยังไม่ต้องไปหน้าไปหลังนะเอาซ้ายขวาไปก่อนนะคะเป็นท่านี้ก่อนท่าที่สี่ จิกนะคะถ้าไม่ไหวจิกก็แตะตรงก็ได้ไม่เป็นไรนะคะจะจิกแบบนี้ หรือจะแตะส้นได้หมดเอาเอาที่คุณสะดวกที่สุดขอให้มันออกไปซ้ายทีออกไปขวาทีก็แล้วกันนะคะกล้ามเนื้อต้นขาเบาๆไม่ต้องย่อนะ ช้าๆเท่าที่ได้นะคะไม่ต้องไปไกลมากจนเกินไปเอาแค่พอคุณไปไหวฮึบ ฮึบนี้นะทีนี้มือ จะเอาแบบที่สาวทำเมื่อกี้ก็ได้ สบายๆนะคะ ไปนับซ้ายหนึ่งนับขวาสองไปเลยก็ได้หรือซ้ายขวานับเป็นหนึ่งครั้งก็ได้นะคะเดี๋ยวสาวจะทำเป็นแบบ เอาเอาแบบ เอาแบบนี้นี่นี่เนาะจะได้เล่นกล้ามเนื้อต้นแขนหลังหัวไหล่ไปด้วยนะขอท่านี้สิบท่าสิบครั้งสองรอบเหมือนกันค่ะท่าที่สี่แล้วไวเหมือนกันนะเริ่มลิ้นเริ่มพัน <laughs> ว่ามันหิวเขาอะ <laughs> ยัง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 ได้อยู่ อ่ะเซตท่ายืนตัวตรงๆไว้ก่อนนะคะเกร็งหน้าท้องไว้สาวจะทำแบบ shoulder press แบบนี้นะแล้วก็ก้าวซ้ายก้าวซ้ายทีลงดึงก้าวซ้าย ก้าวขวาก็ดึงก้าวซ้ายก็ดึงแบบนี้นะอ่ะสาม จึ๊บ สี่ จึ๊บ ห้าเกร็งหน้าท้องไว้ฮึบ หก จึ๊บ เจ็ด ฮึบ แปด ฮึบ เก้าและฮึบอ่ะสิบห้า เรียบร้อยเดี๋ยวเดี๋ยวเขาบอกเขาไม่หลายทางรู้มั้ย ไม่ทำนานด้วยนะอ่ะต่อไปรอบที่สองอ่ะขอเป็นแบบแกว่งนะแกว่งแบบนี้เราก็ได้แขนหัวไหล่สบายสบายรีแลกซ์ไปด้วยในตัวอย่าลืมหน้าท้องถึงจะซ่อนอยู่ข้างในเราให้รู้ว่าเราหุบนะหนึ่งสองสาม อย่าลืมนะไปขาไปข้างนะ ฮึบเปิดออกหนึ่ง ฮึบ สอง สามจิกไปเท้า สี่ปาบ ห้า ฮึบ หก ฮึบ เจ็ด ฮึบ แปด ฮึบ เก้า และสิบค่ะเรียบร้อยสำหรับท่าที่สี่สบายสบายตามสไตล์สาวสูงวัยท่ายากเราไม่ทำค่ะ <laughs> เอาใจเจ้าของหรือเอาใจคนที่ที่มีปัญหาเรื่องหัวเข่าและกระดันหนักตัวกันแน่นะคะ มองคนเมื่อยพี่น้องแป๊บนึงนะคะขออนุญาตโดบน้ำกัน ไม่เหงื่อนะสาวบอกตรงว่าได้เหงื่อนะ เริ่มร้อนแล้ว เบามากค่ะ ถ้าพวกนี้บอกเลยว่าโซเชียล <laughs> สบายสบายจริงอ่ะต่อนะคะทีนี้ก็ เอียงแขนยกแบกหน้า แบบนี้นะเอาเหนือศีรษะแต่ให้ไปในแนวทะแยงนะคะไปแบบ องศาเอียงอะ เอียงซ้ายทีเอียงขวาทีแบบนี้นะ เอียงไปทางขวาขาซ้ายถีบแตะไปด้านหลังจิกปลายเท้านะแบบนี้ นี้เพราะจังหวะมันจะเป็น มือขึ้นขาแตะไปด้านหลังนี้หนึ่งสองสามป้าบนี้ใช่ไหมลง เปลี่ยนป้าบเนี้ยสลับซ้ายขวาไปเรื่อยๆหรือใครจะทำทีละข้างก็ได้นะคะ ท่านี้เช่นเดียวกัน จังหวะที่เรายืด เราได้หน้าท้องด้วยจังหวะที่เราลงมือมาหน้าท้องเราก็จะหดลงมาด้วยนะคะเราจะได้หน้าท้องด้วยในแนวนี้นะคะเราจะได้กล้ามเนื้อต้นขาด้วยเราจะได้กล้ามเนื้อต้นแขนหลังหัวไหล่ของเราด้วยนี่ออกกำลังกายง่ายท่าเดียวได้ตั้งสามสี่ส่วนห้าส่วนหกส่วนเจ็ดส่วนแปดส่วนไปเลยนะ <laughs> เอาทำทีละข้างเนาะสิบครั้งพอ มันจะได้ไม่งงนะเราด้วยจะได้ไม่วินอ่ะขอเป็น เท้าซ้ายแล้วมือไปด้านขวาเอียงๆฝั่งตรงกันข้ามนะพร้อมนะคะนับ one two three ยกหนึ่ง ช้าๆสอง สาม สี่ฮึบ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าและ สิบไอ้ที่เมื่อยคืออะไรรู้ป่ะข้างนี้ <laughs> ข้างนี้จนสั่น มันได้ตรงนี้แหละมันได้กล้ามเนื้อต้นขาฝั่งนี้ไปด้วยค่ะมันต้องยืนตรงๆไปด้วยนะคะเอาต่อไปฝั่งนี้แหละทีนี้ทำงานบ้างแล้วเปลี่ยนนะคะข้างนี้ค้ำบ้างแล้วแล้วก็ ขานี้ดีดไปด้านหลังปลายจิกนะคะแล้วก็มือขึ้นไปแบบนี้นะพร้อมนะคะสิบครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเอียงซ้ายนิดนึงหก เจ็ด แปด เก้าและ สิบค่ะโอ้ยเหนื่อย สุดยอดเอาไปมาได้ห้าท่าแล้วนะเนี่ยไม่ใช่เล่นนะเนี่ย เอาจริงนะเนี่ย โอ้ยสาวสมัยที่พิบากจริงจัง อืมเติบหนึ่งอยู่ค่ะเติบหนึ่ง โอ้ยมวนกับมวนเมยกับเมยนะคะอ้าวห้าท่าผ่านไปแล้วมีใครจะพักจิบลงจิบน้ำก็ไปเลยนะคะหยิบเลยนะคะหยิบผ้ามาเช็ดงงเช็ดเหงื่อได้ก็หยิบไปก่อนนะ อ่ะพร้อมแล้ว ไหวไหมต่อไปเราจะไปกันต่อด้วย ท่าที่หกนะคะ มันก็ยังต้องยกขาอยู่อะไหวกันไหมอะได้อยู่เนาะ แต่ว่าถ้าคนน้ำหนักตัวเยอะแล้วจะยกไหวไหมสาวกำลังคำนวณอยู่ว่าถ้าเกิดว่า ถ้าไม่ต้องยกแล้วจะทำยังไงถ้าเอาแค่มือมันก็จะได้แค่มือ มันก็จะเป็นแค่นี้โบกซ้ายโบกขวาโบกซ้ายโบกขวาเอาเป็นว่าใครถนัดโบกโบกใครถนัดยกไปด้วยยกนะคะท่านี้จะเป็นแบบนี้ค่ะ มือพับแบบนี้มือหนึ่งเหยียดตรงมือหนึ่งงอศอกแบบนี้นะคะสลับ นับหนึ่ง ปึ๊บ นับสอง ปึ๊บนับสามแบบนี้นะไปเรื่อยๆสิบครั้งแต่สาวจะยกเข่าไปด้วย ยกแขนมาทางซ้ายแขนที่เหยียดตรงๆมาทางซ้ายนะก็คือยกเข่าซ้าย สลับแบบนี้เอาเป็นหนึ่งเป็นสองเป็นสามเป็นสี่เป็นห้าเป็นหกเป็นเจ็ดสิบทีละข้างไปเลยมันจะได้จบไปไวเนาะอ่ะ ขอสิบครั้งถ้าใครแบบขาไม่ได้ทำมือตามโอเคไหมคะโบกสะบัดแล้วพัดไปพัดไปอย่างนี้นะ <laughs> ไม่ค่อยก็เป็นบ้าเป็นไปเลยเฮ้ย หายใจเข้ายาวๆพร้อมแล้วสิบครั้งสาวสูงวัยพร้อมค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแข็งหน้าท้องหกพุงมาน้อยเจ็ดแปด เก้าและสิบค่ะเฮ้ยง่ายปวด <laughs> จังหวะที่ยกเข่ามันได้อะไรรู้ปะ ท้องล่างพุงมาน้อยค่ะถึงบอกว่าถ้ายกเข่าได้ยกมันจะได้เยอะนะคะเกร็งหน้าท้องแล้วเยอะยับยับยับอย่างนี้ได้ก็ได้อยู่แต่มันจะได้แค่เกร็งหน้าท้องมันจะไม่โดนท้องล่างด้วยโบกสะบัดตรงนี้เราจะได้แค่ต้นแขนและหัวไหล่นะคะกล้ามเนื้อต้นขาได้อยู่แล้วเพราะยืนทรงตัวมันๆถูกปะทีนี้ถ้าอยากได้พุงมาน้อยด้วยยกขารวมไปด้วยค่ะจะได้ full body ได้ทุกส่วนเลยมารอบที่สองนะ ใครถนัดแบบไหนทำแบบนั้นนะคะไม่ต้องฝืนนะอันนี้เป็นท่าที่หกไปแล้วหนึ่งสองสามนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าและสิบสาวเชื่อว่าหลายๆคนทำได้แหละแค่นี้เองง่ายๆเนาะค่อยๆฝึกไปค่อยๆหัดทำไปเดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นเองค่ะอาจจะยกได้ไม่สูงแรกๆอะไรแค่นี้อะขอยกตามมั่งก็ลองยกดูนะคะถ้าใครได้อย่างที่สาวทำนี่ดึงขึ้นมาเลยมันจะถึงนู่นแล้ว ถึงหน้าอกเลยนะคะประมาณนี้นะประมาณนี้ ถ้ามันไม่มีตรงนี้มากั้นน่ะมันจะยกได้ <laughs> แต่ถ้าคุณยังมีตรงนี้กั้นอยู่อ่ะมันก็จะได้ไม่ถึงแต่ทำไปทำมาให้สังเกตตัวเองว่าเฮ้ยมันสีสูงขึ้นเรื่อยๆได้เด้ นั่นคือพัฒนาการที่ได้ค่ะ สังเกตตัวเองด้วยออกกำลังกายมันต้องเห็นอะไรสักอย่างแน่นอนแหละไม่ใช่เสียเหงื่อทิ้งไปโดยเปล่าประโยชน์ปีเตอร์ไม่ดื้อค่ะ เออบ่นได้ <laughs> หกท่าแล้วอ่ะไวจัง อ่ะ มา soft power กันสักหนึ่งท่า ท่าเมื่อกี้ที่สาวย่ออ่ะมันเป็นท่าจริงๆคือ narrow squat เนาะ ถามว่าคนน้ำหนักตัวเยอะคนมีปัญหาหัวเข่าแค่ย่อแล้วลุกได้ไหม สาวว่าได้นะพอได้เอามาทำท่านี้กันท่า narrow squat สิบครั้งสองรอบค่ะ ถ้าใครไหวลงลึกๆฮึบนะคะลงลึกๆให้ก้นมาประมาณเสมอหัวเข่าเลยแล้วขึ้นนะคะไม่ไหวเอาแค่ half squat อย่างที่สาวทำเมื่อกี้แค่นี้พอแต่ที่สำคัญคือคุณต้องเกร็งหน้าท้องเกร็งหน้าขาดีๆนะคะมันจะได้หลายๆส่วนมากเราจะได้บริหารน่องของเราด้วยนะคะ พร้อมไหมคะสิบท่าเอาเท่าที่คุณลงได้นะไม่บังคับเป็นท่าที่เจ็ดแล้วค่ะ สาวเชื่อว่าหลายๆคนทำท่านี้เป็นสาวทำบ่อยมาก ขากอดกันไว้ให้แน่นๆและสนิทสนิทเลยนะคะอย่าให้มีช่องใดๆโผล่เข้ามา <laughs> โมเมนต์ขาทางแบบนี้เด้อเอาฮุบไว้นะคะ กำแหนหน้าท้องไว้ย่อตัวลงเบาๆนะคะเอาแค่เบาๆเอาแค่นิดนึงเอาเท่าที่ไหวแค่นี้นะคะมือเอาที่สบายใจ จะจับสะเอวไว้จะประสานไว้แบบนี้จะกำไว้แบบนี้แบบนี้ได้หมดเอาที่สบายใจมาสาวขอทำแบบนี้ ลุกขึ้นมาค่ะย่อแล้วลุกหนึ่ง เอาห้าพอนะสอง โอ้ สาม สี่บริหารหัวเข่านะคะ ข้อต่อส่วนต่างๆจะได้ทำงานด้วยห้า หกค่อยๆกระตุกนะคะอย่าดึงแรงเจ็ด อย่าแบบปึ๊กกันสินะเอานะคะเดี๋ยวเขาสิพังนะคะแปด ค่อยๆลุก เก้า และ สิบสังเกตในตอนที่เราย่อเราก็จะระวังไม่ให้เข่ามันเลยปลายนิ้วเท้านะสาวก็จะเอาใช้ก้นส่งไปด้านหลังเยอะๆเวลาเราย่อลงสังเกตไหม เข่ามันจะไม่เลยปลายนิ้วเท้าเลยค่ะแค่เนี้ยเราก็ได้เป็น half squat แบบ half narrow squat แล้วนะคะ ป้าพี่น้อง เมื่อยเด้ <laughs> หอนเด้ เหงื่อแตกเด้ เอาแค่เนี้ยสาวอยากให้คนมาไล่ดูจังเลยแล้วไปลองทำเล่นสนุกๆเพราะว่าช่วงที่สาวพูดเนี่ยถือเป็นการรีแลกซ์ผ่อนคลายไปในตัวได้ก็พักไปในตัวด้วยเบาๆสบายๆแต่ถือว่าการออกกำลังกายวันนี้คุ้มเสียเหงื่อแบบได้ประโยชน์แน่นอนครบทุกส่วนมาต่อกันได้รอบที่สองนะ อ่ะหนึ่งสองสามขาชิดกอดกันไว้ ให้สนิทเลยปั๊บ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 ขอดูมุมนี้นะคะดันก้นไปด้านหลังเยอะๆย่อตัวลงประมาณนี้เข่าไม่เลยปลายนิ้วเท้านะคะเกร็งหน้าท้องไว้มือพร้อม ค่อยๆลุกนับหนึ่ง อันนี้ไม่ได้ยกน่องนะคะเราเอาแค่เข่ากับหน้าขาพอสอง สาม เสียดายไหมไม่ดีเนาะสี่ไว้วันหลังมาใหม่ค่ะห้า หก เจ็ด แปดย่อเบาๆช้าๆเก้าและ สิบสำหรับท่านี้ถ้าใครไหวอย่างที่สาวบอกนะอยากได้น่องด้วย ลงลึกๆแล้วลุกขึ้นมาเขย่งปลายนิ้วเท้าเขย่งปลายนิ้วเท้านี่ดีนะคะดีต่อหัวใจดีต่อไตดีต่อปอดดีต่อตับนะคะดีต่อตับดีต่อหลายๆอย่างระบบไหลเวียนของเลือดด้วยนะคะ หลายๆปรมาจารย์หลายๆครู จะแนะนำว่าให้ออกกำลังกายด้วยท่าเขย่งบ่อยๆด้วยเกิดร่วมกับการออกกำลังกายท่าอื่นนะมันจะได้ช่วยด้วยค่ะเขย่งไม่ต้องทำอะไรมากยืนแบบนี้ เขย่งแบบนี้คุณก็ได้หนึ่งท่าออกกำลังกายแล้วและนี่ก็จะเป็นท่าที่แปดของเราค่ะโอเคไหมง่ายๆยืนตัวตรงๆไว้ เกร็งหน้าท้องกางขานิดนึงก็ได้ค่ะจะได้เขย่งสบายๆหน่อย สลับแบบนี้นะคะ ซ้ายขวา เขย่งขึ้นมาเฉยๆเลยค่ะ เนี่ย สลับซ้ายสลับขวาถ้าใครอยากให้มันมีจังหวะนิดนึงคุณก็โยกเอานะคะอ่ะซ้ายขวานับเป็นหนึ่งครั้งขอท่านี้สิบครั้งสองรอบค่ะหนึ่งสองสาม ยืนธรรมดาหนึ่ง สอง สาม สี่ท่าที่แปดแล้วนะเก้าโอ๊ยห้าตัว หก นับผิดเจ็ด แปด โอ้ยสิจบแล้วนะเก้าและสิบอ่ะ รอบที่สอง ขอเป็นแบบ นี้เลยขย่งแบบนี้นะคะสอง สามอันนี้ก็ขย่งสี่ปีเตอร์ ห้า หก รวบรัดมากเลยเก้าเลยเจ็ด แปด เก้าและสิบโอ้โห เมื่อยน่องเอาการ สุดยอดยกน้ำก่อนเนาะ เอาน้ำหาย น้ำหาย หลงทิศหลงทางแล้วบัดนี้ แปดท่าแล้วนะอีกสองนะ ว้าวสุดยอด เอาไง เอาไงเอาเอาเอาไงเอาไงจะไปไหนเนี่ย มาต่ออีกหนึ่งท่าเป็นท่าที่เก้านะคะท่านี้กางขาออกพอประมาณประมาณเสมอหัวไหล่นะเพื่อนๆยกกำปั้นขึ้นมาแบบนี้ เราจะมาบริหารทุกส่วนเหมือนกันนะคะยกมาไว้แบบนี้แล้วเราชกซ้ายชกขวานับเป็นหนึ่งครั้งชกให้กำหมัดไว้แน่นๆให้มีความรู้สึกว่าเหมือนมีอะไรแหว่งๆมือเราค่อยๆชกออกไป ฮุกซ้ายทีขวาทีแบบนี้นับเป็นหนึ่งครั้งนะคะเกร็งหน้าท้องไว้ด้วยย่อขาพอประมาณประมาณ half squat กำลังดีนะคะถ้าใครไม่ไหวจะยืนชกธรรมดาก็ได้แต่ขอให้มันมีแรงเอี้ยวตัวนิดนึงเพื่อที่จะให้สีข้างของเราได้ทำงานนะคะเอวข้างจะได้ทุกคนปีเตอร์อย่านะ เนี่ยชอบอย่างเงี้ยเห็นไหม ชอบแต่มาเงียบแล้วไปหาพี่เอิงเลย ไปไหม ไม่ได้ไม่อยากให้กัดไม่เอา อ่ะบ๊ายบายก่อน ต้องโดนในประเทศแล้วถ้าแบบนี้ไปต่อไม่ได้แล้ว มันตุกเลย ไปทั่วเลยนะแถวเนี้ยไปทุกบ้านเลยเราอะ ไปหาพี่เอิงก่อนไป นะคะเผลอไม่ได้ชอบมาเงียบขาไป โดนส้นไปหลายเที่ยวแล้วค่ะโดนตรงตรงส้นเท้าเนี่ยเขาชอบมันจะหมั่นเขี้ยวอะไรของเขาเนี่ย มันมาอ้อนๆนะพอเราเผลอหน่อยเนี่ย แล้วกัดแรงด้วยอ่ะแต่ไม่ถึงไม่ถึงกับว่าเข้ามันจะเป็นรอยๆอ่ะ สามีชอบเป็นแผลสามีชอบเป็นแผลสามีชอบเป็นแผลไม่อยากเป็นไม่อยากเป็น ก็เราจะไม่ค่อยชอบใจถ้าเวลาเขาจะแบบนอกลู่นอกทางอยู่นะคะรู้ว่าเล่นแต่บางทีเขาจะเล่นแรงสัตว์เนาะบางทีแล้วก็อะไร control เข้ามาไม่ได้ยิ่งหน้าร้อนเนี่ยแล้วช่วงเขาติดสัตว์เนี่ยโอ้โห วนเวียนวนเวียนอยู่นั้นละมุดซ้ายมุดขวาอยู่ขาเนี่ยพอเผลอเงียบเงียบเงียบอย่างเงี้ย ใครมีแมวจะรู้นะ <laughs> ก็ก็เอ็นดูเขานะแต่ก็บางทีก็มีหมั่นไส้มา <laughs> มันเล่นหลายบัวเท่ากับประมาณบางทีนะคะแต่บางทีก็เหงาไม่เห็นเขาก็ถามหาประมาณนี้แหละเออนะอ่ะมาต่อท่าที่เก้าค่ะขอขออภัยนะคะที่ข้ามช็อตไปหน่อยเกร็งหน้าท้องไว้นะคะใครถนัดยืนตรงๆแล้วชกซ้ายชกขวาโอเคแล้วแค่นี้คุณจะรู้สึกได้เลยว่าหน้าท้องคุณทำงานมุมนี้ มุมนี้คุณได้ต้นแขนหัวไหล่ด้วย คุณได้หน้าท้องด้วย คุณได้กล้ามเนื้อต้นขาด้วย เพื่อนๆแค่นี้ออกกำลังกายง่ายๆไม่ต้องคิดอะไรมากสิบครั้งโอเคไหมถ้าใครไหวสาวอยากให้ย่อลงนิดนึงจังหวะนี้ปั๊บ ปั๊บปั๊บโอเคไหมสิบครั้งขอเป็นซ้ายขวานะน่าจะรอดเนาะอ่ะ ย่อลงประมาณ half squat เหมือนเมื่อกี้ถ้าใครไม่ไหวยืนตัวตรงๆนะคะชกขวาชกซ้ายนับหนึ่งปั๊บสอง ปั๊บสาม สี่ ห้า หก เจ็ดกลับที่ก่อนนะคะแปด ปึ๊บเก้า และสิบค่ะเนี่ยจะเข้ามาอีกแล้ว <laughs> ไปไหนไม่รอด ไม่ได้เลยอยู่ข้างนอกก่อนแป๊บนึง แบนแบนแบนอ่ะรอบที่สองค่ะ พร้อมไหมกางเท้า ย่อตัวลง พร้อมแล้วชกค่ะ นับหนึ่ง นับสอง ปึ๊บ สาม ปึ๊บ สี่เยอะตัวนิดนึงนะคะสี่ครั้งจะได้ทำงานห้าปึ๊บหก หน้าท้องอย่าลืมเกร็งไว้ตลอดเวลาเจ็ด แปดอุ้ยมือขาเก้าและ สิบว้าว สุดยอด พออีเม <laughs> มันเป็นตังไงเด้ ถ้ามันดูง่ายๆแต่เวลาทำแล้วมันก็ดูไม่ได้ยากนะแต่มันก็รู้สึกได้ว่ามันโดน ซ้ำเหงื่อท่วมเลยค่ะตอนนี้ สนุกดีแค่นี้แหละออกกำลังกายที่บ้านไม่ต้องอะไรมากค่ะเราก็เล่นกับท่าเราอะไรไปเดี๋ยวพอเสร็จจากยืนสาวก็ลงไปเสือบางทีสาวก็จะมีอุปกรณ์มายกดัมเบลต่อ นู่นนี่นู่นนี่อยู่ถ้าวันที่สาวไม่ได้ไม่ได้ทำคลิปแบบเป็นเรื่องเป็นราวสาวก็จะเก็บท่านู่นท่านี้ไปเป็นการ ทบทวนตัวเองไปด้วยถึงจะเป็นท่าเก่าๆอ่ะสาวเล่นได้ทุกวันสาวเล่นแบบนี้มาห้าปีแล้วกับท่าเดิมๆพวกเนี้ยเพื่อนๆสังเกตเลยว่ามันจะไม่มีท่าใหม่ไปไปกว่าเดิมหรอก basic ของการออกกำลังกายก็อยู่แค่นี้ค่ะมันอยู่ที่โค้ชแต่ละคนน่ะจะสอนให้เราทำยังไงเล่นกับอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาเป็นการ เอ่อเขาเรียกว่า add on เข้ามา ให้แต่ละท่ามันดูมี value มากขึ้นแค่นั้นเอง มีคุณค่าหรือว่าดูดูดูยากขึ้นดูมีน้ำหนักในการออกกำลังกายมากขึ้นแค่นั้นเองนะคะดีกว่าว่า squat ก็ squat อย่างนั้นนะแม่อย่างนั้นนะเพราะจะเป็น squat บวกกับลุกขึ้นมาชกตักตัก squat ลุกขึ้นมาเตะตึ๊กตึ๊กตึ๊กอะไรเงี้ยได้ก็เหมือนกันมันจะทำให้ได้หลายส่วนมากกว่าเดิมแค่นั้นเองจริงๆแล้ว basic มันก็มีไม่กี่ท่าหรอกนะคะที่เขาบอกเป็นพันท่ามันก็มาจาก basic basic ไม่กี่ท่าเหมือนกัน อ่ะ ท่าที่เก้า คิดแป๊บ <laughs> ไปแล้วท่าที่เก้าไปแล้วลืมต่อไปท่าที่สิบเอาท่าอะไรดี อ้าวรู้ท่าแล้ว เป็นอีกหนึ่งท่าที่ทำมาตั้งแต่เรียนมัธยมเพื่อน ใครทำไม่เป็นไม่รู้จะว่าท่าไหนท่านี้คือท่าแตะสลับง่ายๆนะคะท่านี้หัดทำไม่ต้องหัดนานมันเป็นกันอยู่แล้วนะคะท่านี้แบบนี้นะคะท่านี้จะได้ต้นแขนหัวไหล่ได้หลัง ได้หัวเข่านะคะ เส้นขา hamstring เนี่ยด้วยนะคะ ได้เส้นขา hamstring เส้น hamstring ด้านหลัง หน้าท้องนี่จะเกร็งไปด้วยได้ก็ดีนะคะ เอาเท่าที่ทำได้ได้ทำไปนะคะ บางคนลงไม่ได้เอามือแค่แตะเข่าพอ เอาแค่นี้พอ เอาแค่นี้พอได้ไม่ผิด ถ้าใครไปได้ลึกกว่านั้นไปที่หน้าแข้งนะคะ ไปที่หน้าแข้ง ถ้าใครได้ลึกกว่านั้นให้ไปที่ปลายนิ้วเท้า โอเคไหม ขอนับซ้ายนับขวาไปเรื่อยๆเป็นสิบครั้งแล้วก็ทำสองรอบนะคะ ระวังหัวทิ่มเนาะเพราะว่าเรามาที่ท่าที่สิบแล้วนะคะ มันสิบินได้ถ้าผู้ใดบ่ไหวกับขามเด้อสำหรับท่านี้นะคะ สาวก็จะทำอย่างระวังเหมือนกันนะอ่ะขออย่างไวปึ๊บหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ยี่สิบเลยเนาะหก เจ็ด hamstring เป็นหลักนะคะแปดหลังนะคะเป็นหลักค่ะ ต้นแขนหัวไหล่เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่สุดท้ายแล้วเป็นการยืดเหยียดไปในตัวสิบห้าสิบหก สิบเจ็ดว้าวสิบแปดขาตึงเปี้ยสิบเก้าและยี่สิบค่ะ ค่อยๆเงยหน้าขึ้นค่ะเรียบร้อยค่ะโอ้ยก่อนหาน้ำก่อน โอ้ สุดยอด สิบห้า สำหรับการไลฟ์ แบบทุลักทุเล <laughs> แต่ก็รอดค่ะขออนุญาตขยับมาดูที่หน้าจอนึง อ่ะยืดเหยียดนะคะ เมื่อกี้วอร์มเบาๆทีนี้เราก็มายืดเบาๆ